ใครที่มีงบน้อยแล้วอยากจะได้แว่นกันแดดสวยๆ ฟังทางนี้เลยจ้า ตัวนี้เป็นแว่นกันแดดไร้กรอบ แว่นกันแดดแฟชั่น UV 400 นะคะ สวยเก๋ใส่สบายตาราคาเบาๆ เหมาะสำหรับคนงบน้อย ที่สำคัญมีให้เลือกมากถึง 7 สี รับรองว่าสวยทุกสีนะคะ